รู้ดีด้วย แต่ไม่มี อะไรนะที่หลวงพี่บอกว่ารู้แล้วก็รู้ดีด้วย แต่ว่าเราอาจจะไม่มีก็ได้นะ ไม่ได้หมายความว่าทุกท่านจะไม่มี แต่บางท่านอาจจะไม่มี สิ่งนั้นก็อยากจะบอกว่านั่นคือสติสัมปชัญญะ คุ้นหูไหมคำนี้ จะได้ยินอยู่บ่อยๆเลย ได้ยินมาตั้งแต่เล็กจนโต ยิ่งโตยิ่งได้ยินบ่อย ได้ยินบ่อยแต่ไม่ค่อยรู้สึก และไม่คิดว่าเราจะมี ใครล่ะจะบอกเราว่าเรามีหรือไม่มี ก็ตัวเราเองนั่นแหละ ที่จะบอกตัวเราได้ว่าเรามีหรือไม่มี แต่ก่อนที่จะบอกตัวเองได้ก็ต้องรู้จักความหมายกันก่อน สติสัมปชัญญะเป็นสองคำบวกกันนะ คำแรกก็คือคำว่าสติ สอเสือ ต่อเต่า สระอิ อ่านว่าสติ อ่านพร้อมกันหน่อยสิ สติ มีไหม เริ่มไม่มั่นใจ สติแปลว่าอะไรท่านทั้งหลาย สติแปลว่า ระลึกได้ นึกได้ ไม่เผลอ ไม่ลืม นึกขึ้นได้นั่นแหละ สติ มีไหมตอนนี้ นึกได้หรือยัง นึกได้แล้วว่าเราชื่ออะไร มีสติอยู่นะ อีกคำหนึ่งที่มาพร้อมกับสติ ก็คือสัมปชัญญะ สัมปชัญญะ สอเสือ ไม่หันอากาศ มอม้า ปอปา ชอช้าง ไม่หันอากาศ หยอผู้หญิง หยอผู้หญิงอีกตัวหนึ่ง และสระอะ สัมปชัญญะ แปลว่า รู้ชัด รู้ชัดในสิ่งที่ระลึกขึ้นได้ จึงเป็นการที่จะต้องมาคู่กันระหว่างคำสองคำ คือสติกับสัมปชัญญะ ระลึกได้ รู้ชัด รู้ชัดในสิ่งที่ระลึกได้ เป็นยังไงกันบ้าง ตอนนี้รู้ชัดไหม ระลึกขึ้นได้หรือเปล่า จะต้องระลึกขึ้นได้ก่อนนะ จึงเรียกว่ามีสติ ในทางพระพุทธศาสนา สติสัมปชัญญะถือว่าเป็นของที่คู่กัน เป็นธรรมที่เกื้อกูลแก่กันและกัน เกื้อกูลในการทำความดีทั้งปวง หรือเรียกว่าเป็นธรรมที่มีอุปการะมากนั่นเอง บ่อยครั้งที่ชีวิตเราดำเนินไป แล้วก็ มีความเผลอเรอ หรือเรียกว่าขาดสติไปนั่นเอง พอขาดสติแล้วชีวิตก็ล่องลอย รู้ตัวอีกทีว้าว พลาดไปเสียแล้วเรา เพลิดเพลินสนุกสนานไปกับสิ่งต่างๆมากมาย สุดท้ายก็กลับมาตกจมอยู่กับความทุกข์เพราะขาดสติและสัมปชัญญะ สติกับสัมปชัญญะสองอย่างนี้ใครจะให้กันได้ ก็ต้องตัวของเราเองเท่านั้นที่จะให้แก่ตัวเองขึ้นมาได้ และมันเป็นธรรมชาติที่มีอยู่โดยปกติ สิ่งที่เราควรจะทำก็คือการเจริญสติให้มาก ระลึกขึ้นให้ได้มากๆมีสติอยู่กับ ร่างกาย ว่าตอนนี้กำลังทำอะไรอยู่ กำลังนั่งฟังคลิปหลวงพี่แจ๊สอยู่ใช่ไหมมีสติใช่ไหมจดจ่อระลึกได้ แล้วก็ใส่ใจในสิ่งที่กำลังชมอยู่ตอนนี้ ก็จะเป็นประโยชน์ในการดำเนินชีวิตของเรา มีสติที่กำลังคุยอยู่กับแฟนสามีภรรยาคุณพ่อคุณแม่ ทุกคำที่เราพูดออกมาด้วยสติสัมปชัญญะด้วยความรู้สึกตัวระลึกได้แล้วนั้น เราก็จะไม่ประมาทพลาดพลั้งพูดเท็จเพ้อเจ้อคำหยาบส่อเสียดออกไปจนเบียดเบียนให้ใครๆต้องเป็นทุกข์จนในที่สุดตัวของเราก็ต้องเป็นทุกข์นั่นเอง สติสัมปชัญญะเป็นสิ่งที่ดีมากๆเลยนะ ที่เราควรจะรักษาไว้ให้มั่น ชีวิตของเราจะมีความสุขได้ ไม่จำเป็นต้องมีทรัพย์สินเงินทองมากมาย ไม่จำเป็นจะต้องนั่งรถหรูอยู่สบาย แต่ขอเพียงแค่เรามีสติสัมปชัญญะ ชีวิตของเราก็อยู่อย่างมีความสุขได้ไม่ยากเลย สิ่งเหล่านี้ไม่สามารถที่จะซื้อหากันได้หรือช้อปปิ้งออนไลน์ แต่เป็นสิ่งที่จะต้อง ทำความรู้จักและอยู่กับเขา เพราะเขามีอยู่ ดังนั้นแล้วกลับไปที่ต้นคลิปคือ รู้ มีอยู่ไหม หลังจากจบคลิปนี้แล้วก็หวังว่าเราทุกคนรู้แล้วก็รู้ดีแล้วก็จะต้องมีสติสัมปชัญญะควบคู่กันไป ทุกๆคนต้องมีนะแม้แต่ตัวหลวงพี่เองก็ต้องมีด้วยเช่นเดียวกัน เป็นกำลังใจให้แก่ทุกๆท่านในการดำเนินชีวิต Have a nice life, have a nice day หากว่าการรับชมคลิปที่หลวงพี่ได้จัดทำขึ้นมานี้ คิดว่ามีประโยชน์ขอให้ทุกท่านได้กดไลค์กดแชร์ แล้วก็บันทึกไว้อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ด้วยนะเขาว่ากันอย่างนั้น